ระบบการพิจารณาคดีความเกี่ยวข้องกับกฎหมายพยานหลักฐานอย่างไร ระบบการพิจารณาพิพากษาคดีในศาล หากจะกล่าวถึงระบบการพิจารณาพิพากษาคดีในศาล โดยทั่วไปแล้วจะพบว่าแบ่งออกได้เป็นสองระบบคือ วิธีพิจารณาคดีในระบบกล่าวหา และวิธีพิจารณาคดีในระบบไต่สวน โดยประเทศไทยวิธีพิจารณาคดีของศาลยุติธรรมจะเป็นระบบกล่าวหา ส่วนวิธีพิจารณาคดีของศาลปกครองและศาลพิเศษในระบบกฎหมายมหาชนจะเป็นระบบไต่สวน ซึ่งสาระสำคัญของวิธีพิจารณาคดีทั้งสองจะมีรูปแบบวิธีการและขอบเขตอำนาจของศาลในการแสวงหาพยานหลักฐานหรือข้อเท็จจริงแห่งคดีที่แตกต่าง ระบบกล่าวหา ระบบกล่าวหา หมายถึง ระบบที่บุคคลใดก็ตามที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด จะต้องเผชิญกับกระบวนการที่ชี้ให้เห็นถึงข้อกล่าวหานั้น ซึ่งมักจะมีการเปิดเผยข้อกล่าวหาและหลักฐานของฝ่ายที่กล่าวหาให้กับฝ่ายที่กล่าวหา ท่านจะได้รับโอกาสในการปกป้องตัวเองหรือพิสูจน์ความบริสุทธิ์ วิธีพิจารณาคดีของศาลที่ใช้ระบบกล่าวหา มีวิธีพิจารณาแบบเปิดเผย เพื่อให้ทุกคนที่รับฟังพิจารณาคดีได้รับทราบ และมีการพิจารณาคดีแบบคู่พิพาท โดยที่ศาลจะวางตัวเป็นกลางและรับฟังคู่พิพาทเพื่อตัดสินการพิสูจน์เป็นหน้าที่ของคู่พิพาท ระบบไต่สวน ระบบไต่สวน ระบบนี้จะมีลักษณะตรงกันข้ามกับระบบกล่าวหา โดยในการไต่สวนตัวตุลาการ หรือผู้พิพากษา จะมีบทบาทในการสอบสวนและค้นหาข้อเท็จจริงด้วยตนเอง ซึ่งพวกเขาจะเป็นผู้ที่ตั้งคำถามและรวบรวมข้อมูลหรือหลักฐานจากทุกฝ่าย เพื่อหาความจริงมากกว่าการให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชี้แจงข้อกล่าวหาหรือปกป้องตัวเอง ศาลที่ใช้ระบบไต่สวน จะมีการพิจารณาคดีด้วยลายลักษณ์อักษร การพิจารณาเป็นแบบไม่มีคู่พิพาท โดยที่ฝ่ายมีแต่ฝ่ายไต่สวนกับฝ่ายที่ถูกไต่สวนเท่านั้น และในระบบไต่สวนมีการพิจารณาคดีแบบลับ กระบวนการไต่สวนจะไม่ทำในที่สาธารณะและไม่เปิดเผย เหมือนกับที่ศาลใช้ระบบการพิจารณาแบบกล่าวหา ระบบการพิจารณาคดีทั้งสองรูปแบบย่อมส่งผลโดยตรงต่อกฎหมายลักษณะพยานหลักฐาน เช่น ระบบการพิจารณาแบบไต่สวนนั้น การแสวงหาพยานหลักฐานเป็นหน้าที่ของศาล ไม่ใช่หน้าที่ของคู่ความ ศาลจะถามพยานและหาข้อเท็จจริงในคดีเอง ดังนั้นการพิจารณาคดีในระบบไต่สวนจึงไม่มีบทบัญญัติเกี่ยวกับลักษณะในการนำพยานเข้าสืบมากนัก ตรงกันข้ามกับระบบกล่าวหา ต้องพยายามหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าข้อกล่าวหาของตนเองนั้นเป็นความจริง ในขณะเดียวกันฝ่ายที่ถูกกล่าวหาก็มีสิทธินำพยานหลักฐานของตนเองมาหักล้างได้ การพิจารณาในระบบกล่าวหานี้จึงต้องมีบทบัญญัติในการนำพยานหลักฐานเข้าสืบมาก เพื่อให้เกิดการต่อสู้อย่างยุติธรรม